การวิ่งระยะสั้น ทักษะการวิ่งระยะสั้นประกอบด้วย 1. การเริ่มต้นวิ่ง 2. รูปแบบการวิ่ง 3. การเข้าเส้นชัย การเริ่มต้นวิ่งหรือการออกสตาร์ทแบบนั่งออก ในการวิ่งระยะสั้นจะมีคำสั่งในการปล่อยตัว ประกอบด้วย เข้าที่ เท้าหน้าห่างจากเส้นเริ่มประมาณ 1-2 ฝ่าเท้า เข่าของเท้าหลังอยู่ตรงแนวเดียวกับปลายเท้าหน้า มือทั้งสองห่างกันประมาณ 1 ช่วงไหล่ โดยให้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ทั้งสองข้างชิดเส้นเริ่มไม่ล้ำไปในเส้น ถ่ายน้ำหนักตัวไปที่แขนทั้งสอง เท้าหน้าและเข่าสัมผัสพื้น ไม่นั่งที่ส้นเท้า ระวัง ให้ยกลำตัวขึ้นขนานกับพื้น เข่าหน้างอเป็นมุมฉาก ขาหลังไม่เหยียด ออกตัว หลังสัญญาณปืนให้ส่งแรงจากเท้าหลังไปข้างหน้า พร้อมกับแกว่งแขนสลับกับเท้าแรกที่ก้าวออกไปข้างหน้า โดยก้าวแรกจะห่างจากเส้นเริ่มประมาณไม่เกิน 30 เซนติเมตร หลังจากนั้นให้ค่อยปรับมุมของลำตัวขึ้น รูปแบบการวิ่งระยะสั้น แขนทั้งสองจะแกว่งตัดลำตัว กำมือทั้งสองหลวมๆ ขณะเหวี่ยงแขนขึ้น ข้างหน้าสูงระดับคาง ไปข้างหลังเลยสะโพกไปด้านหลังเล็กน้อย ระดับของเข่าหน้าจะยกสูงเกือบขนานกับพื้น ขาหลังจะเหยียดตรงเพื่อการส่งแรงที่สมบูรณ์ เอนลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เมื่อเท้าทั้งสองลอยพ้นพื้น ให้ใช้ปลายเท้าหน้าตะปบลงพื้นอย่างรวดเร็ว โดยให้เท้าลอยอยู่ในอากาศให้สั้นที่สุดสลับกัน การเข้าเส้นชัย ก้าวสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยจะต้องก้าวยาวกว่าปกติ ก้มลำตัวลง โดยกดหน้าอกหรือกดไหล่ข้างใดข้างหนึ่งลง ข้อควรระวังคือการล้ม